หากคุณสำคัญ เขาผลักดันนานแล้ว คุณเคยทำงานใกล้ชิดกับคนใหญ่คนโตไหม เรียกได้ว่าหัวหน้างานก็ไว้ใจในตัวคุณมาก แต่คุณกลับไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน และต้องนั่งมองคนอื่นเติบโตแซงหน้าคุณไป ทุกวัน ทุกวัน คุณจะรู้สึกอย่างไร เหลียวฮัว เป็นคนทุ่มเท ซื่อสัตย์ อดทน ได้พบกับกวนอูระหว่างทาง ขณะที่กวนอูกำลังคุ้มครองพี่สะใภ้เดินทางไปหาเล่าปี่ ตอนนั้นมีโจรคนหนึ่ง บุกเข้าไปฉุดฮูหยินของเล่าปี่ หวังจะเอาไปทำเมีย เหลียวฮัวที่นับถือศรัทธาในตัวกวนอู จึงฆ่าโจรผู้นั้นเสีย และเข้าสมัครขอทำงานกับกวนอู แต่ขณะนั้นกวนอูยังไม่ไว้ใจเหลียวฮัว จึงยังไม่รับเข้าทำงานด้วย หลายปีต่อมาเหลียวฮัวเข้าสมัครงานกับเล่าปี่เอง เล่าปี่จึงรับเหลียวฮัวไว้ให้ทำงานในแผนกของกวนอู สมใจเหลียวฮัวเป็นอย่างยิ่ง เหลียวฮัวทำงานในแผนกของกวนอู สร้างผลงานมากมาย ถึงจะไม่โดดเด่นอะไร แต่ก็ได้รับความไว้วางใจจากกวนอูเป็นอย่างมาก ครั้งที่กวนอูเสียทีถูกล้อมไว้ที่เป๊กเสียนั้น เขาเป็นคนอาสาตีฝ่าวงล้อมไปขอความช่วยเหลือจากพันธมิตร แต่ได้รับการปฏิเสธ เหลียวฮัวไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ได้แต่ตะโกนด่าทั้งน้ำตา ก่อนที่กวนอูจะพ่ายศึกและถูกประหารในเวลาต่อมา พอกวนอูตาย เหลียวฮัวก็ย้ายสังกัดไปอยู่แผนกของขงเบ้ง และได้ติดตามขงเบ้งขึ้นไปตีวุยก๊กด้วย ครั้นขงเบ้งตายอีก เหลียวฮัวก็ย้ายไปสังกัดแผนกของเกียงอุย อยู่กับเกียงอุยเหลียวฮัวก็ได้เป็นแม่ทัพหน้า ทั้งฝีมือไม่ได้เก่งกาจอะไร จนมีคำพูดเชิงประชดจากฝั่งตรงข้ามว่า จ๊กก๊กไร้คนมีฝีมือ เหลียวฮัวได้เป็นทัพหน้า เขาติดตามเกียงอุยบุกขึ้นตีวุยก๊กอีกหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ก่อนที่เล่าเสี้ยนเถ้าแก่ใหม่ใจปลาซิวจะยอมแพ้โดยไม่คิดสู้ เหลียวฮัวรู้สึกอดสูใจเป็นอย่างมาก จึงตรอมใจและป่วยตายในเวลาต่อมา ปิดฉากชีวิตพนักงานที่เรียกได้ว่าอยู่กับองค์กรมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกก่อตั้งจนถึงคราวล่มสลายเลยทีเดียว ถ้าคุณทำงานในองค์กรหนึ่งมานานแสนนาน หรือทำงานที่เดียวมาทั้งชีวิต มีโอกาสได้พบคนใหญ่คนโตอยู่บ่อยครั้ง มีโอกาสได้ลองเรียนรู้งานในแผนกต่างๆ และโอนย้ายแนวนอนอยู่บ่อยๆ ขณะที่ต้องมองคนอื่นโยกย้ายในแนวตั้ง จนวันที่องค์กรของคุณไม่เหลือคนเก่งแล้วจริงๆ เขาจึงดันคุณขึ้นเป็นผู้จัดการ เพียงเพราะคุณอยู่มานานและซื่อสัตย์ คุณจะรู้สึกอย่างไร เคยคิดไหมว่า ถ้าคุณมีคุณค่า เหตุใดจึงไม่ได้รับการผลักดันมาตั้งนานแล้ว หรือเป็นเพราะคุณเองที่มือไม่ถึง ใครทำงานที่เดียวมานานๆด้วยความซื่อสัตย์ ลองสังเกตการเจริญเติบโตของตนเองและคนรอบข้างดูนะครับ คุณตกอยู่ในสภาพของเหลียวฮัวหรือไม่ รอจนไม่มีใครจริงๆแล้วคุณจึงจะได้ขึ้น ตราบใดที่องค์กรยังไม่ขาดคนดีมีฝีมือ คุณก็ไม่ได้ขึ้น ครั้นพอได้ขึ้นตำแหน่งจริงๆ ก็ยังไม่วายมีคนมาพูดเหน็บแนมดูถูกอีก ว่าที่ได้ขึ้นก็เพราะอยู่มานาน เลือกเอาครับมันอยู่ที่คุณ จะขึ้นไปเพราะมีฝีมือหรืออยู่มานาน